เอาสวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะมาชมเมนู โอ้ครั้งแรกในรอบสามเดือนนะครับ ที่ได้หยุดวันนี้ทำเมนูสุดพิเศษ ปลาเผานั่งยางนี่เป็นกลมๆเลยครับทุกคน <laughs> ลองดูนะครับ สูตรนี้
สุกไหม
ดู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 ทุกคนดู มาลุ้นกันครับว่าจะสุกไหมเอาเฮ้ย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 มาดูกันนะครับ
เปิดเลย
ทุกคนมันตัวใหญ่มากทำเป็นตัวยาวๆไม่ได้ก็เลยทำเป็นรูปกลมๆ
โอ๊ะ
ดูดูดูไหนน้ำจิ้มเรา
นี่
ว้าวเต็มถ้วยเลย
อร่อย
อ่า ขายปลามาสามเดือนยังไม่เคยกินปลานะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ยากเวียกยากงานพี่น้องเอ้ยเป็นละ
หั่นน่ะ
แล้วเวียกแล้วงานแต่ที่กลับไปตอบคอมเมนต์เด้อ โอ้
มีไข่
สุดยอดครับ
มีไข่ด้วย
ปลาวงกลมเรา